แอบเติมลิปของลากะซะหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
เพราะมันจะเป็นตัว tint ค่ะ ซึ่ง tint เนี่ยมันจะมีความเหมือนแบบ texture มันจะไม่โป๊ว่าเราทาลิป
ใช่
มันจะเป็น tint คือละลายลงไปในริมฝีปากเลยซึ่งพี่ลีน่าชอบ
ใช่เหมื อนเป็นเนื้อสีปากเราจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับเวลาถ่ายซีรีส์มากๆเลยพกไปด้วยค่ะ
อุ๊ย มัน kiss proof ด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ย Kiss Proof ไม่ต้องเติมเลยค่ะแบบว่าโดนริมฝีปากก็คือไม่หลุดแน่นอน
วันนี้มาเติมสีสันให้กับปากด้วยเพราะว่ามีการแบบว่า
อ๋อเหรอ
ทำ อะไรอย่างนี้ทำให้การเลย
mix and match ด้วย
ใช่ก็มีการผสมสีลิปสีใหม่ให้กันอะไรเงี้ยซึ่งเราสองคนก็คือรู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนอะชอบสีโทนไหน
ใช่ ซึ่งพวกเราไม่ทับลานกันค่ะ แต่ว่าเราจะชอบนูดเหมือนกัน ชอบออกชมพู ซึ่งพี่ลีน่าจะอยู่ตรงกลาง ชมพูแบบ neutral ไม่ได้ชมพูจ๋าเกินไป
อ่ะอย่างเวลาผสมสีมันต้องมี trick ยังไงบ้างเพื่อไม่ให้มันจัดไปหรือเพื่อไม่ให้มันอ่อนไปแต่ละคนมันเป็นยังไง
อุ๊ยหมิวว่า makeup ไม่มี มันไม่มีสีตายตัวเลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นสีนี้ผสมสีนี้จะมีสีไหนผสมกันแล้วผิดมันไม่มีเลยค่ะ
ใช่
มันคือแบบศิลปะ
ใช
ทุกสี่มันสามารถเข้ากันได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวบุคคลเนี่ยชอบสีโทนไหน
ใช่ค่ะซึ่งแบบถ้าแบบเข้มไปเราก็อาจจะใช้เป็น
ใช่
tint แทนถ้าสีอ่อนเราก็อาจจะใช้ในช่วงแบบให้เบลอริมขอบปากอะไรเงี้ยคือมันมีวิธีใช้หลากหลายมากๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้ลีน่าก็ใส่จะเต็ม
เลย
max เลยนะเหมือนเกือบล้นล้นด้วย
ใช่ไม่มันแบบ
ล้น
คือมันมันมือไงแบบว่ากดเหมือนกดไอติมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเต็มที่
อ่ะ เออ เอออะไรอย่างหมิวเลยบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องพก100อันแล้วอันนี้อยู่เลย
อ๋อ ตามจริงตอนแรกมี 49 ใช่ไหมคะ หลังจากที่ได้ gift set ไปเมื่อกี้ก็100แท่งพอดีค่ะ
พอดีเป๊ะ
เออ
เออ
เลย
เออเออที่จริงมันทายังไง100แท่งมัน
ใช้ไม่หมดค่ะ แต่ว่าเป็นคนชอบซื้อเครื่องสำอางมากหมิวเป็นแบบ
เออ
คนรักเครื่องสำอางมากหมิวสามารถซื้อได้ทุกแบรนด์ แต่ว่าสีซ้ำๆ
อ่า
แต่วันนี้ลากาก็ส่งมาให้หมิวทุกสีเลย
อืม
เพราะฉะนั้น
อ่า
โอ้ ได้ลองทุกสีแน่นอน
ใช่
สุดท้ายแล้วฝากวิธีการเติมลิปยังไงให้สวยเป๊ะ เราต้องมียังไงมันต้องแบบทาบนทาล่างเม้มหรือว่าไม่ต้อง
แล้วแต่คนเลยทาได้หมดสวยทุกแบบเนาะ
ใช่แต่อย่างหนูอะเป็นคนที่แบบชอบเติมบ่อยเป็นคนชอบระแวงว่าอุ้ยลิปจะหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยชอบหยิบมาเติมบ่อยๆอะไร
เนอ
อ่า
เงี้ยค่ะ
หรือว่าในเรื่องมันหลุดบ่อย
เลยต้องพกติดตัว
อืมหลุดบ่อย
จูบไม่หลุดนะลิปจูบไม่หลุดนะ
อ๋อ
ใช่มัน
อ๋อ
kiss proof นะคะอันนี้
อ๋อในเรื่องไม่มีการแบบว่าปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เหรอ
อะไรคะ หมายถึง
คือตามจริงหนูจะบอกว่าลิปเนี่ยสามารถแบ่งกันใช้ได้ด้วยการจุ๊บ
อ๋อวิธีการแรกอ๋ออย่างนี้เหรอ
อ๋อ
อุ๊ย ขอเล่าสิ่งนี้เกิดขึ้นตอนที่เราไปถ่ายซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อ่ะยังไงคะ
ใช่ค่ะ
คะ แล้วอยู่ในรถ แล้วพี่ลีน่าเหมือนปากซีดนิดนึง แล้วเหมือนตอนนั้นเราจะต้อง action แล้ว
อ่า
ใช่
แล้วเราไม่มีเวลาถ่ายคือหมายถึงว่าแบบ
อ่า
อ๋อ
ไม่มีเวลาไม่มีลิปตรงนั้น
ไม่มีเวลาเติมใช่หนูก็เลยหันไปหันมา
มองหน้ากันแล้วก็อืม
ก็คือก็คือ
แชร์ลิป
ก็คือแชร์ลิฟต์เป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ใช่
อันนี้ไม่มีใครรู้
มีการใช้ลิปแบบใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันติดเหรอ
ติดเพราะว่าของเขาอะเป็น
ติด
gloss พอดีแล้วมันเหมือนพอมาจุ๊บกันแล้วมันเลยแบบ
อ๋อ
หนูทำอย่างเงี้ย
มันก็
ต้องจุบนานขนาดไหนครับมันถึงจะติดนานขนาดนั้น
อ๋อ เออมันเออมันต้องแช่มะมันต้องแช่หรือมันต้องขยี้
มา
<laughs> อาจจะรายละเอียดเกินไปเยอะนะคะ
ไม่ไงเพราะว่า
อ๋อ
ขออุ๊บไว้นะคะ
ยังไงมันติดไงเพราะว่าถ้ามันแบบปุ๊บ2 วิมันจะไม่ติดไงมันจะต้องมีการแบบค้าง
ให้ทุกคน จินตนาการเอาดีกว่า
เอาจริง
อันนี้เราสงวน่วิธีการแชร์ลิปอันนี้เป็นของฉบับของพวกเราเลยไหมพวกเราเลย
ใช ใช
คือพวกเราอะตอนแรกพวกเราไม่ได้คิดว่ามันจะโรแมนติกอะไรพวกเราแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่
่
อ๋อ
ตลกมากที่แบบทำไมพวกเราหันมามองหน้าเราคิดเหมือนกันเดะเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอก็เติมไปตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่เราไม่ได้พูดเลยนะคะว่าโอเคมาใช้ลิปกันไม่มีเราแค่มองหน้ากันแล้วก็อ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ คือ อืม
ซีนนั้นออกไปยัง on air ไปยัง
ออกแล้วค่ะออก
อ๋อแล้วค่ะนะ
แสดงว่าวิ้งกันทั้งซีนเลยดิเพราะว่าปากทั้งคู่ก็คือ
แล้วค่ะ สีเหมือนกัน
เฉดเดียวกันเหรอ
ดูได้เลยค่ะกลับไปดูเพียงเธอตอน EP สุดท้าย EP 12
สุดท้าย
เดือนธันวาใช่ไหมครับเห็นบอก ใกล้จบเดือนธันวา
อ๋อนี่ซีรีส์พวกเราที่ใกล้
อ๋อ
เออ
จบค่ะก็
ใช่ค่ะ
รักสุดท้าย My Safe Zone
อืม
เป็นไงบ้าง feedback เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ววันนี้มีรอบพิเศษด้วย
เร็วมากเลยอ่ะไม่อยากให้มันแบบมันนี่เกินครึ่งแล้วว่าอีก3
อืม จริง ใช
ตอน่ก็จบแล้วนะ
เออ
เร็วมากๆก็ตามจริงดีใจมากๆที่ในที่สุดซีรีส์นี้ก็แบบออกไปให้ทุกคนได้ดูได้ชื่นชมกันนะคะก็ดีใจมากๆที่เหมือนด้อมพวกเราก็ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้เห็นตัวละครที่มันแบบลึกซึ้งขึ้นในทุก EP ที่ได้ออกมาอะไรเงี้ย
ลึกซึ้งขึ้น
อย่างไรคนมองว่าด้อมเราติดแกรมเพราะว่าด้วยความที่หัวหน้าด้อมสองคนก็ดูแบบสวยแพงรู้สึกยังไงบ้างดู
ติดแกรมหรอจริงหรอ
ก็เมื่อกี้แกขอเสียงเขายังแบบจ้า
เบาๆใช่ไหมอ๋อ
เออเออเออ เป็นไงบ้างในด้อมของเราเป็นไงบ้าง
ไม่
แฟนคลับในด้อมเราอ่ะ
น่ารักแฟนๆน่ารักค่ะเขาให้กำลังใจทุกงานเลยสมมติมี moment ไหนที่สามารถส่งเสียงได้ก็จะมาเต็มเดซิเบลเลยค่ะ
ใช่
มันเยอะขึ้นไหมครับกว่าเดิม
แล้วก็ อุ้ยเยอะขึ้นจากที่เห็นวันเนี้ยรู้สึกว่าอุ้ยชื่นใจมากๆเลยที่แบบคนมารอดูเพราะเราเยอะซึ่งวันเนี้ยตามจริงมี
เยอะขึ้น ใช่
EP 5เนาะเป็นแบบ
อ่า
อ่า
screening EP 5 อะไรเงี้ยบางคนซื้อบัตรไม่ทันเขาก็มาหาพวกเราในอีเวนต์นี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า appreciate มากๆ
ใช่
เออเพราะหลายคนมองว่าเขา
เลย
รูปในด้อมจะเหมือนเราเพราะว่าเราเสียงเบาคุยเบาๆเขาก็จะแบบอีเบาๆเหมือนกันเมื่อกี้
ใช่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 
ใช่ค่ะก็ซึมซับกันไป
เหมือนเรามะเมื่อกี้ขอเสียงเขาว่า
ศิลปิน อะไรนะคะ ใช่แฟนคลับน่ารักค่ะ
หรือเขากลัวเราตกใจ
อาจจะกลัวตกใจได้ใช่อาจจะแบบ
<laughs> น่าจะกลัวว่าเราตกใจ
เออ
ใช
ใช่แฟนคลับ่ฉีดยาเก่งมากแบบอุ้ยสวยมากเราก็แบบขอบคุณค่ะ
ซึ่งก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่าหลักฐานมันคาตา
ก็ขอบคุณค่ะ รับคำชมนี้ค่ะ
จะมีแฟนมงแฟนมีเพื่อตอบแทนแฟนคลับหรืออะไรบ้างไหมครับ
อุ๊ย
อุ้ยอันนี้
ก็คุ้นๆอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามชมรายละเอียด
ใช่ เอาจริงในมุมหนูว่ามีแน่นอน
เออ
มีแน่นอนเป็นงานขอบคุณแฟนๆที่เหมือนแบบติดตามมาพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวไว้จะมา
ใช่
announce ให้ฟัง
อ่า
ครับ
แล้วอาทิตย์หน้า
เกินๆกับใครคะ
ผู้ใหญ่เกินเกินบ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
มีค่ะมีคุย
มีสายตรงถึงพวกเราเรียบร้อยแล้ว
ใช
อ๋อ่
ไม่นานเกินรอค่ะ
ก็คือที่ไทยจะได้เห็นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหม
ใช่มั้ง
ใช่ไหม
วันเกิดเดือนหน้า
ใช่ค่ะ
เดือนนี้เอา25 อ๋อ
เดือนนี้ค่ะวันอังคารที่จะถึงนี้วันเกิดพวกเราค่ะ
เดือนนี้นี่จะ ใช่
มันดูยังไงบ้างเกิดวันเดียวกันแต่มันต้องจะทำยังไง
มันเป็นพรหมลิขิตชัดๆเลยอ่ะ มันจะมีสักกี่คนที่แบบเกิดวันเดียวกับเรา
จริงเราได้มาเล่นเออเรารู้จักกันมานานโหมัน
ทำงานด้วยกันโอ้
แต่กลับมา7 ปีแล้ว
ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันหาได้ยากนะหนูว่า
อ่ะ แต่ปีนี้เหมือนก็จะน่าจะได้เป็นฉลองด้วยกันปีแรกปะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ค่ะปกติเราก็ได้ฉลองตามแบบ Instagram ที่เรา
เออ
Happy Birthday กัน
ไม่ได
text message กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
โอ้เสียงบึ้มบึ้มโอ้
อันนี้เขาเป็นแบบว่าจุดประทัดได้
เขาน่าจะไม่
เขาอาจจะรีบอยู่
อันจุดยินดีให้ล่วงหน้า
ซิ่งอยู่
จริงๆพอมันเกิดวันเดียวกันมันต้องซื้อของขวัญแลกกันไหมหรือว่า
อุ๊ย
มันยังไงมันมีเตรียมนี้ยังไง
อันนี้มีแน่นอนค่ะ
เตรียมยัง
ล่มไป plan หนึ่งละ
เออ
ล้มเขาบอกล้มไป plan หนึ่งแล้ว
ลีน่ามีเกินเกินไหมแบบมีแบบความเฮ้ยอยากได้อันนี้ว่าอะไรอย่าง
โอ้
หรือว่า
เงี้ย
ไม่มี
ให้สามคำว่าแบบของขวัญวันเกิดของแต่ละคนว่าเขาชอบแบบไหน
เกิด
ถ้าจะต้องแบบว่า
ไม่หนูบอกไม่ได้เลยแต่หนูบอกผู้จัดการเรียบร้อยแล้วอวดให้ผู้จัดการดูเรียบร้อยแล้วใช่
จริงเหรอ
ผู้จัดการหนูรู้เรียบร้อยแล้วว่าหนูซื้ออะไรให้เขา
โอเคเดี๋ยวไปถามผู้จัดการดีกว่าเนาะ
อ่ะแล้วหมิวอ่ะแล้วหมิวอ่ะ
คือตอนนี้หนู plan อันนี้ไว้เมื่อประมาณหลายเดือนมากๆแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดคุยกับผู้จัดการเหมือนกัน ผู้จัดการบอกให้ล้มโปรเจกต์ซะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ว่า
มันดูเป็นไปไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
มันยิ่งใหญ่เหรอ คือมันมีหลายปัจจัย มันแบบมันหลายปัจจัยเกินไป ก็เลยให้ล้มก็เลยตอนนี้เนี่ยไฟไหม้อยู่ค่ะ
อ๋อต้องเอาวินาทีสุดท้ายเหรอ
แต่คิดว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ค่ะ
คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ไหมโปรเจกต์อันนี้ที่เราตั้งใจเตรียมให้กับแลกกัน
ก็เดี๋ยวพอเราเจอสิ่งใหม่แล้วเนี่ย เราจะค่อยเฉลยว่าโปรเจกต์แรกที่ล้มไปเนี่ยคืออะไรแต่เศร้า
คืออะไร
อ่ะไม่งั้นให้หมิวตีโจทย์ว่าพี่ลีน่าเขาชอบแบบไหน
มากคือวิวแบบ อะไรนะคะ
ตีโจทย์เพราะเขามีของเขาแล้วไงเราต้องตีโจทย์เพราะเราจีงานไฟไหม้อยู่
หนูว่ารู้ว่าเขาชอบอะไร หนูว่าพี่ลีน่าชอบอะไรที่มัน practical
อือหือ
ที่มันไม่เอาเรา no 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 ก็
เดี๋ยวเขาจะหลุดเดี๋ยวเขาจะหลุด
ใช่ใช่ไม่ตอนนี้ไม่มีอะไรให้หลุดค่ะ
เราต้องอย่าให้เขา
เพราะว่าล้มโดนล้มโปรเจกต์ไปนะคะ ตอนนี้ยังว่าง
อ๋อ
เอ็นดูอ่ะ
เปล่า
อ่า
เอ็นดู
ว่างเปล่ามากในสายตาหนูคือแบบ
ก็คือกำลังทำกันบ้านอยู่ว่าจะอะไรดีถือว่า
ใช่อีกนิดจะถามแล้วเนี่ยว่า มีหรือยัง
แต่ว่าจะมีงานทำบุญก่อนปะ
คิดไป
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ตรง่วันเลยค่ะ เราจะมีไปมูลนิธิคนตาบอดค่ะวันที่
ใช่
อ๋อ
25
อ่ะอย่างนี้ไปเลยของใครจะว้าวกว่ากันถ้าเปิดมาแล้วอะ
ใช่
เฮ้ยหนูว่าว้าวคนละแบบ เพราะสาวพวกเราค่อนข้างแบบว่า ไม่ทับลายกันอะ
ใช่คือของหนูเนี่ยหนูจะเป็นสายคิดเยอะคิดถึง meaning จริงๆของขวัญชิ้นนั้นอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่ารู้เลยว่าถ้ามันอยู่กับเขาแล้วอ่ะมันจะส่งผลต่อจิตใจเขาแล้วทุกครั้งที่เขามองมันอ่ะทุกเขาจะนึกถึงเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะหมิว
คิดหนักละ
เอาสู้เขา
ไม่คือโปรเจกต์แรกของหนูมันสุดยอดมาก มันจะ Amazing Thailand มันจะแบบ
ซื้อตั๋วให้ไปอเมริกาหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนี่ย
คือมันจะ Amazing Thailand แต่ว่าทุกคนล้มโปรเจกต์หนู
มันล้มไปแล้วแล้วหนูจะต้องเอายังไงมาเพราะเมื่อกี้เขาโปรยไว้ใหญ่มาก
เขวเลยตอนเนี้ยหนูคือแบบหลงทางเลยอะอยากจะเดินเป็นสตรอเบอรี่
<laughs> อยากเดินไปสตรอเบอรี่
เออ หนู blank มากค่ะตอนนี้คือเศร้าอะ
เอออ่ะ พอถามถึงความฮอตของเราหลายๆคนก็โฟกัสที่เรื่องค่าตัวว่ามันจะมีแบบเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไร ด้วยความดังของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้
อุ้ย
โอ
ย้
อันนี้อยู่ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เลย
อุ้ยอันนี้ ใช่ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ค่ะนี้เรา beyond control พวกเราค่ะ
ใช
แต่ตอนนี้เป็น
่
rate ราคาเดิมถูกไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเลยค่ะทุกวันนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าพวกเรา
เออ
เรทเท่าไหร่
rate เท่าไหร่
อืม
ทำงานอย่างเดียวค่ะ
อ่ะเพราะหลายคนมองว่าค่าตัวขึ้นก็เท่ากับว่าความดังก็ดังขึ้นเรารู้สึกดีใจไหม
อะไร
อุ้ย
ก็ดีใจนะคะดีใจ
ก็ดีใจค่ะดีใจ
หนุนว่าดีใจมากกว่าที่ลูกค้า
สนใจเรา
มองเห็นถึงลีน่า-หมิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้แพงอะไรเกินไปที่จะแบบเอื้อมไม่ถึงในการที่จะจ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอื้อมถึงแน่นอนค่ะ
เอ อ
ใช่พวกเราน่ารักน่ารักค่ะ
ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่สำหรับเรื่องอะไรอย่างนี้หรือตั้งรับกับความดังได้ยัง
อุ้ย
อุ้ยทำไมมองหน้ามองกล้องฉันอ่ะ
หมิวว่าหมิวหมิวหมิวว่าหมิวหมิวเราตั้งรับได้ยังเพราะว่าเราก็ใหม่แต่พอมันผ่านมาครึ่งแรกมันก็ประสบความสำเร็จแล้วมัน
หมิวว่าหมิวเป็นคนชอบเรียนรู้เป็นคน adapt ง่ายค่ะหนูเป็นคนที่
อ่า
adapt กับสิ่งรอบข้างสิ่งใหม่ๆได้ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นมีอะไรเข้ามาหนูก็พร้อมสู้พร้อมลุยค่ะหนูจะเป็นแนวนั้นมากกว่าไม่ได้แบบตั้งใจว่าเฮ้ยฉันต้องตั้งรับ
เออ
อืม
ความเท่านี้เท่านี้ก็มาเลยเดี๋ยวหนูจัดการตัวเอง
หรือว่าเพราะมันมี
ได้
safe zone อย่างพี่ลีน่าเขาแบบเขาเป็นรุ่นพี่เขา
<laughs> รุ่นพี่วะ
ใช่ก็อยู่มันบอก
ใช่ ใช่คือพอมีพี่ลีน่าหนูก็เลยยิ่งไม่กลัวไงคะหมายถึงว่าพอเรามี partner ที่ดีอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวหรือไม่
เออ
ว่าได้ครับ
จำเป็นต้องคิดอะไรเผื่ออะไรเลยคือ
เออ
สู้ค่ะลุยมาเลย
ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังจ้างได้อยู่เนาะ
จ้างได้ค่ะเขา
จ้างได้ค่ะ
ยังมีรับได้อยู่ยังมีคิวว่าง
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ลูกค้า
อยู่
โอ้โหยังว่างนะคะ
ลูกค้าเข้าได้นะคะพวกเราแบบว่า
ผมตัว
อ่ะโอเค
ใช
เครื่องสำ
่
<laughs> เลิศ
อางเครื่องแต่งกายคลินิกเข้ามาได้หมด
เออ ราคาคุยกันได้
ใช่
เลย
อันนี้ช่วงอะไรฝากร้านอยู่เหรอ
ค่ะ ฝากลีน่า-หมิวไว้เป็นอ้อ
ฝากเหรอ
โอ้อ้างใจ
ในอ้อม
มอกในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพวกเราอยากร่วมงานกับลูกค้าทุกๆคนมากๆเลยค่
ราคาเป็นกันเอง
เอ
ะ
อโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ